ทางไหนวะ
สั่งนี่ อุ้ยทำไมมันอ้วนๆอย่างนั้นอ่ะ
ฮัลโหล
นี่ไงที่เขาทอดเสร็จ นี่
อุ้ยน่ากินมากอะกินเหมือน
ไปสั่งเร็วก่อนที่จะหมด
อันเนี้ยกลิ่นนี้เลยโอ้ยเราก็อดคุยกับพ่อค้าดิให้เราสั่งผ่านโทรศัพท์อย่างเงี้ย
ก็ดูแซ่บอยู่นะ
อุ้ยมีกะหรี่ด้วยอะมีกะหรี่ด้วยฮ่าฉันจะกินกะหรี่แล้วไม่แล้วเวล่าละกันเพราะว่าอยากให้รสชาติกะหรี่มันเด่นที่สองหยวนเท่าร้านป้านั่นเลยอะจะซื้อแล้วนะอุ้ยอยากกินผงกะหรี่มานานมาก หอมมากอะกลิ่นแบบที่เคยกิน
เออเหมือนทอดทอดกินเหมือนกันเลย
ใช่ นี่ไงฉีดชานห่อ สามหนึ่งสี่
ไม่ต้องมีคนแล้วนะเดี๋ยวนี้แบบคนรับออเดอร์อะ
จริงอดคุยเลยอ่ะอ๋อทำแบบว่า อันนี้ขายยังไงอะคะ อุ้ยดูตอนเขาราดดูตอนเขาราดผงเร็ว ฉันสั่งแบบไก่เผ็ดไปด้วย
โวยล่าเหรอ
เออ 谢谢เคยกินไหม แกเคยกินไหม
ไม่เอาเคยกินแล้วแต่ไม่ได้กินแบบขาย
เคยกินหรือ เฮ้ย กินเหมือนมากมาอยู่ดมดู แต่เขาไม่ให้ผมไม่ค่อยเยอะเนาะ ร้อนอยู่แน่ๆเลยอะมึง
อ่าไม่เป็นไรกินได้
เป็นไรข้าวไปก่อน
แต่ว่าผงน้อยไปหน่อย
อืม อืม
เพราะว่าเขาโรยให้ก่อนตัดตอนนั้นเขาตัดก่อนโรย
อร่อยความแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ ในที่สุดเราก็หาเจอแล้ว ร้านนี่ไง จางอยู่จื้อชื่อ แล้วเหลือ อีกกล่องหนึ่งพอดี
จริงเหรอ
จริงที่เป็น อ๋อตัว ที่เป็นจางอยู่จื้อชื่อร้านนี้คือร้านที่ฟิวเจอร์มอลล์
นี่เขาก็ทำใหม่ให้มึงอยู่
อ้าว
อ่า
อ้าวนึกว่าจะปิดแล้ว เห็นเขาบอกว่าตอนนี้มี
ใครบอกมึงคะ
ก็เลยคิดเขา
หูแว่วค่ะ
แต่ดีใจอะที่หาร้านนี้เจอโดยที่ไม่ต้องไปฟิวเจอร์มอลล์แล้วอะดีใจอะ
เกือบไม่ได้
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรเผื่อกลับมากินอีก ใช่จางอยู่จะชื่อปลาหมึกกับชีส
หนูไปลอง
บอกเขาดิเขากำลังทำอ่ะจะได้เขาใส่ไส้ถูก
พอดิ อืม ถามเขาว่าจางอยู่ก็คือปลาหมึกชีสชื่อคือชีส อุ้ยมาเดินว่านป่าทีเดียวจบเลยนะ ได้กินทุกอย่างเลยอะ
แล้วจะไปไหนอีก
อร่อยอะ
อันนี้เป็นซุปน้ำมะพร้าวเหรอ
รีวิวเฉาส่วนนาย
อุ้ยรสอะไรอะรสเฉียวเคอรี่เหรอ
อุ้ยแต่มันน่ากินนะ
เออน่ากินว่ะเท่าไหร่นี่
ยี่สิบยี่สิบสี่
งอแงทำเหี้ยอะไรอีสัตว์
ไอสัตว์มันไม่ใช่หว่อมันจะชาวส่วนไหนไอ้เหี้ย แม่งแค้นใจ
มันน่าจะเป็นแบบนี้หมดแล้วอะไม่งั้นก็ต้อง
จริงเหรอ
มีที่เดียวอะ
ที่ไหน
ไม่งั้นก็ให้แม่มึงเอามาทำ
ว่านตา ว่านตาที่แบบบางๆใช่ไหมแบบ
ว่าใช่ใช่
เออเราเลือกผัวได้
เราต้องไปกินที่ว่านตาเลยเหรอ
แอมถ่ายให้หน่อยถ่ายแบบเปิดฝา
นี่ก็ว่าอันตาไงอีห่า
ไม่เหมือนไอ้สัส
แต่ว่า มันเป็นแบบนี้หมดแล้วอะ
เน้นด่ากัน จริงปะคือแต่แบบนี้กูว่าน่ากินนะน่ากัดมาก
เออ มันเหมือนไอศครีมอ่ะ
แอมเนี่ยปฏิเสธโลกอนาคตหน่อยเลย
มึงนะไอพวกล้าหลังไอไดโนเสาร์
คนอย่างมึงอ่ะ จริง อีพวกคำครึก
คำครุกคือเฮียอะไร
อ้าว <laughs> เก่าครึกจะพูดว่าอะไรวะ
เฮ้ยพี่แอมถ่ายรูปสวยจัง
เก่ากึก
เออ
เอาเดียวเดียว
เก่าคึก
เก่ากึกด้วยเหรอ
นี่เกา
อีเก่าแก่ อีโบราณ
โอ้ยแอมโม่แท็กหนูด้วยนะ
ancient antique
มันกินยากอ่ะกว่ามันจะละลาย
ไหนชิมด้วย
มันคือรสอะไรอ่ะ
งาดำไม่
ไม่ชอบโอ
หั่นครึ่งให้หน่อยดิ
ก็ไอ้ฟิก
ริโอ
หั่นครึ่งให้หน่อยดิ
หั่นเหี้ยอะไรมันก็มาแบบนี้ไอ้สัตว์มึงก็แดกไปทั้งก้อนสิ
ก็ใช้มือไปสิ
โอ้ยมึงก็แดกไปทั้งก้อนสิวะ
โอ้ เหมือนไอติมไอ้เนี่ยไอติมที่เราเสียบไม้กินไอติมลุงอ่ะ
ใช่ใช่
ไอติมลุง
ไอติมโบราณ
รสชาติอะมันใช่แต่ว่า
ป้าขายไม่ได้
<laughs> บอกไอติมลุง
มึงก็เอาไปเลยมึงจะมา
ลุงเท่านั้น
กูกำลังเสียบอยู่กูไม่ได้หั่น
หั่นเหี้ยอะไรล่ะ
มึงหงุดหงิดที่อะไรก่อนเนี่ยแค่ไม่ได้แดกอันที่จะแดกเนี่ย
เออเป็นคุยอะไรคะ
เป็นไค่ะ
ไอ้เอ้ย
เป็นไงบ้าง
เอ้ย
ไม่แย่ อร่อย
เอาน้องมากิน
โอ้โห แข็งกว่าอีก
รู้ได้ไงว่าแข่งกว่า รู้ได้ไงว่าแข่งกว่า
มีครับ ไอ้สัตว์มึงอมอย่างนี้แล้วกูแดกต่อไงอ่ะ
ขอโทษมันชิน
แบ่งกันอม
ไหม
อย่ามา
มึงมันแข็งเกินอ่ะมันแดกไม่ได้
ไปเอาไม้มาเสียบกัดอะอร่อย
รอให้มันละลายเลยไหม
อุ้ยเหมือนอมเลย
รสชาติมันใช่แต่ว่า
เปิดใจ พี่อยากให้น้องเปิดใจ
เปิดจนกูปิดแล้ว
มันเสียวฟันนะ
เสียวด้วยเนาะ
รู้ได้ไง
ก็เสียวหน่อยแข็งขนาดนี้
เสียวแหละ
ไปถึงโยเกิร์ตเหรอ
มึงเอาคลิปแบบนี้ลงจริงๆเหรอ แท็กพี่ถา
แอบมันไม่ชอบใช้ฟันไง มันชอบแบบบางๆ
รีวิวไอติมเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนไอติมเลย
เหมือนแบ่งกันอม
แต่ว่าเขาทำไม่เปรี้ยวเท่ากับร้านไอ้ตรงสเตเดียมเนาะ
มันไม่อร่อยเออมันก็รสชาติอะใช่แต่ว่า
กูไม่เคยกินมาก่อนเลย อันนี้คือครั้งแรกของการกินเฉาส่วนไหนกู
จริงปะเนี่ย
อ๋อมึงกินแต่ช่วงเสียงห้อง
จริง
มึงอยู่มาหกปีมึงไม่กินเหรอ
ช่วงเฉียงห้องไม่ใช่ช่วง
กูกินแต่ช่วงเสียงช่วงผีนาย
ช่วงผีหน้าอะ
เออกูอันพี่ต่อที่ไหน
อันนี้คือนมอะไรอ่ะ
หึ
ข้างหน้า โยเกิร์ต
นมเปรี้ยวดิ
ไม่ไม่ต่อตรงนี้
แล้วสีดำๆคืออะไรอ่ะ
อ๋อโอริโอ
โอริโอ
หรือว่าถั่วดำวะ
แต่เขา
ตู่
ถั่วดำ
ไม่ได้ทำ
มึง
ก็มี
ดูได้ไงว่าดำ
สีดำๆคืออะไรอะ
ถั่วพี่น่าอาจจะขาวใสมันนะ <laughs> พอดีวิตามิน
หรือว่าฉีดเพิ่ม
ออร่า ออร่าค่ะออร่าทุกส่วน
เรื่องแสงในที่มืด
จู่มึงอะเหรอ
มันเรืองแสงจริงนะอีเหี้ยตอนมันดิบอะ
มึงเห็นเหรอ
ไม่ถึงหน้า ไม่ถึงหน้าต้นสีอะไรสีเขียวสีน้ำเงินนะ
อืมเอาก็มึงเห็นนะ
มึงเป็นปลาดาวเหรอ แมงกะพรุน
ความที่อากาศเย็นนะครับไม่ละลายเลย หนีมา
พูดดังๆสิ
แอมพูดคำว่าหมอมา เออ แล้วอันนี้ซีเฮดเซตเมื่อไหร่ซีเฮดแล้วเมื่อใด
เขาไปถามเขาดิ
โอ้ ได้ได้ยังอะ บอกเขาไม่ต้องทำสุกมากก็ได้
เอาเฮียเหรอ
บอกเขาเอาแค่พอกินได้พอเสี่ยงนิดเสี่ยงหน่อย
ไม่ต้องไปเร่งจูลี่เดี๋ยวมันดิบ ใจเย็นจูลี่
จูลี่แป้งไม่สุก
คือนี่บอกว่าเอาดิบๆก็ได้ แอมมึงจะวีนแล้วเหรอ เจ๊อย่าวีน เจ๊อย่าวีน <laughs> ถ้ายืน
ทำไมพี่ถึงไฮไลท์เหลืองแบบหมดเลยทั้งหน้า
ไหน
อันนั้นคือสำคัญแบบ
ไหน ที เอ็กซ์ คือ treatment ก็คือยาที่ใช้ อย่างเช่น Hyper K ก็จะให้ สี่เปอร์เซ็นต์แคลเซียมกลูโคเนตให้ไปทำไมนะ
หยุด ไอ้นั่น
ให้ไป stabilize heart ว่ามัน คือพอมี K สูงๆ มันจะแบบ
เขารู้ละ
เต้น
กระดุกกระดิกง่ายแล้วแบบมันก็จะพลิ้วง่ายอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะเราก็จะให้อันเนี้ยไป stabilize ให้มัน sensitive กับพวก K เนี่ยน้อยลง stabilize heart แล้วแต่ว่าระดับ K ยังไม่ลดลง strategy ในการลดระดับ K ของเราก็คือการให้ อาร์ ไอ อย่างที่บอกเมื่อวานว่าอินซูลินมันเอา K เข้าเซลล์แล้วเอา H ออกมา เราก็จะให้ อาร์ ไอ อาร์ ไอ คือ regular insulin ให้ให้อินซูลินปุ๊บ ถ้าเกิดว่าให้อินซูลินอย่างเดียวอ่ะ น้ำตาลก็drop drop ด้วยถูกไหม ในการ treat นั้นเราต้องการให้น้ำตาลมันเท่าเดิม เราก็เลยให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลูโคสไปด้วย
คือให้คู่
ให้คู่กัน ถ้าให้แต่ อาร์ ไอ ก่อนอย่างเดียวปุ๊บ น้ำตาลตก hypogly ก็ arrest ได้เหมือนกัน สามอย่างแล้ว อย่างสุดท้ายก็คือ bicarb ก็ที่บอกเมื่อวานว่าทำไมต้องให้ ใช่ ก็เพราะว่ามันเอาเก็บ K เข้าเซลล์ มันเอา H ออกมา มันเอากรดออกมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เบสเข้าไปตี
อ่า
บวกกับว่าเวลา arrest อะ
กดอยู่แล้วเลือด
ร่างกายเรามันจะเป็นกรดอยู่แล้ว มันจะมีแลคเตตเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
พี่นะหล่อจังกูว่าน่าจะเหลืออีกอันหนึ่งพอดีมึงไม่เหลือเหลือเหลือ
เขากรีดถ้าเหลือถ้าเหลือไปอุดหนุนไหม
เหลือเหลือ
ไปไปไป
ไปเลยไปเลย
อุดหนุนเขาซะหน่อยละกัน
ไปไปไปเอออุดหนุนเขาซะหน่อยไป คืออะไร
ไปอุดหนุน
จะเป็นใหม่
จะซื้อเพิ่มพี่นานาแบ่งกันไหม
อ๋อเขา
โอเคได้
เออ
เนี่ยทำตัวมีน้ำใจ
แล้วที่มึงแดกอีกกล่องเมื่อกี้คืออะไร
อ๋อ
กระดาษเปล่าเหรอไอสัตว์
แดก ของกูด้วย <laughs> ไม่ได้ซื้อ
ตาจีไผ่กูละ
สองคำเอง
นี่อะ
กูกินสองคำเอง
อร่อยไหมล่ะ มีความสุขไหมล่ะ มีความสุขก็ดี สำนึกบุญคุณด้วย เน้นดังให้เขาเหมือนตีกัน
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
หัดทำตัวให้มันดีเหมือนน้องเขาบ้างนะ
เป็นน้องก็ต้องทำตัวดีอยู่แล้วป่ะมึงก็จะตบพี่เหรอ
เหรอมึงคิดว่าน้องไม่กล้าตบพี่เหรอ จริงปะกูไปแลก travel card คืนก่อน
เออ กูเอาเอส
ไม่
ซี บี เอาก่อน
แม่ง
แม่งเอ้ย ใช้ก็ไม่ได้
ไหน และนี่คือฉือเจียจวงในยามค่ำคืนนะคะอากาศดีมาก เย็นฉ่ำมาก
ถึงยังนะ
นี่เราจะไปไหนกันก็ไม่รู้เลยเนี่ย เรามากินข้าวเรื่องเมียนกัน你好要烤冷面啊啊小份儿吧อุ้ยปลาหมึกเยอะมาก นั่นคือ เค ที วี ที่มากันเมื่อตอนกลางวันนะคะ นู่น เค ที วี ผมไม่ได้ถ่ายตอนเขาทำเลยอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเส้นที่เป็นแบบแผ่นๆประมาณเนี้ย เส้นแผ่นๆแล้วก็
เหมือนเส้นมันเทศ
เออ แล้วก็เอาไปแบบย่างๆ ผัดๆ ใส่ไข่อะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบใส่พวกหอม ใส่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เข้าไป หอมมากอ้าวมาแล้วมาแล้วปลาหมึกจุกๆ เขาชวนชวนไม่ จ๋าชวน น่ารักมาก
จริงเหรอ
ไม่ใช่ เออ เจ้าลูกชิ้นข้างๆมึงอะ
อันนี้เหรอ
โอ้โห
<laughs> มั่นใจอะไรกับความมั่นใจตรงไหน
เจ้าแก้มลูกชิ้น มึงกูช็อกอะตะกี้เขา เขาหอมแก้มกัน เขาเล่นหอมแก้มกัน ผู้ชายที่กูบอกว่าน่ารักเขาเล่นหอมแก้มกันนะมึง กูเล่นด้วยได้ปะ
มึงระวังโดนเขาต่อยนะมึงเล่นแบบนี้ <laughs> กูว่าไอ้นั่นน่ะเมา
ไหนไหน
ไอ้นั่นน่ะ
แล้วขับรถไปแล้วด้วย กลับไปกินอีกสักรอบดีกว่า จะไปนั่งดูผู้ชาย
ไปเลี้ยงเขาเลยก็ได้นะกูว่า
เอ้ย ไปดีปะ
มันน่าจะเลิศ
ใครที่ไหนไม่รู้
แต่ก็ยังท่านนี้ผู้สูง
叔叔那个男生啊，多一共多少钱？
หมายถึงเขาอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ไม่ได้หมายถึงอาหารที่เขากิน หมายถึงทั้งโต๊ะนั่นนะคะ bye bye เต้าแต้มลูกชิ้น เต้าแต้มลูกชิ้น เรียกได้ว่าพร้อมรับคนเมา โอ้ก็เมา
เหมือนไก่ทอดหน้าผับอะไรเงี้ย
จริง But you're coming at my friends like a missile ไปดิเขาทำไมหมิวเขานั่งกอดกันอีสัตว์
ไม่โสด
อีพวกขัดขวางความรัก สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคน ขอลองไปไหนมาไหนคนเดียวดูบ้างนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนงอนกูค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเวลาฉันอยู่จีนอยู่แล้วก็คือ การที่ฉันจะไปไหนมาไหนคนเดียวได้เนี่ย เพื่อนต้องงอนหรือว่าทะเลาะกัน <laughs> ซึ่งฉันก็ชอบการอยู่คนเดียวระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปไหนมาไหนคนเดียวกันค่ะ เสื้อตัวนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ปีหนึ่งเลย ครั้งแรกที่มา ก็ยังใช้ได้อยู่ I love เดี๋ยวเรากะว่าจะหาอะไรกินก่อนสักหน่อยละกัน เย้ตอนนี้เรากำลังมากันที่ห้างหอไอเฟลนะคะ เป็นห้างที่ฉันมาแทบจะทุกเย็นเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาอ่านหนังสือที่นี่ เพราะว่ามันจะมีทั้งแบบเอ่อโคโค่ แล้วก็แบบเป็นโคโค่ที่มีโต๊ะนั่ง แล้วก็เป็น หรือบางทีก็อาจจะไปนั่งอ่านหน้า fitness center ก็เป็นที่ที่เงียบดี แล้วก็ลงมากินข้าวอะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็แบบซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาลองหาอะไรกินตรงนี้แล้วกัน เพราะมันจะมี มันเคยมี เมื่อห้าปีที่แล้ว มันมีหม้อไฟหม่าล่าแบบรางไม้ๆแบบที่ไทย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอยู่ไหม เราจะกินอะไรได้บ้าง ว้าว จริงๆห้างนี้แบบมีแต่ของแพง โอ้โห มีนักเต้นด้วย so cute อ่าโคโค่ไม่อยู่แล้วปกติตรงนี้จะเป็นโคโค่ แล้วก็มีร้านที่นั่งตรงนี้ โอ้ยร้านเกี๊ยวเกี๊ยวกุ้งเหรอ เสร็จก่อนฉันอ่านตัวที่สามไม่ได้你好要那个鲜沙县水饺
线下的，
啊好
好嘞，一现包啊，
坐哪都可以吃。
随随便。国外的呀？
嗯，我是泰国人，
啊？
我是泰国人。
泰国的。那你这普通话说的挺好，
谢谢。
中国话说的这么好，
啊，
你要不说你
呃，
都看不出来，也听不出来。
我在河北医大学习了五年了。 <laughs> เขาชมก็อาจจะต้องอันนั้นนิดนึง ให้มาเยอะมากฉันจะกินหมดไหมเนี่ย นี่เขาปั้นเองสดๆเมื่อกี้เลยนะ อืม เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนจะมีโซนอ่านหนังสือของเรานะคะ แล้วก็ ร้างมากนะ น่าเล่นซ่อนแอบจังเลยอะ เพราะปกติตรงนี้จะเป็นเก้าอี้นวด แล้วก็จะเป็นที่ โต๊ะโต๊ะให้นั่งเล่นเลยฉันอ่านหนังสือตรงนี้จะเป็น fitness center เฮ้ย Diagon Alley ว้าว ว้าว นี่จะอยู่ตรงห้างมิกซี่ ว้าว แต่วันนี้ไม่รู้จะมาทำอะไรมิกซี่ก็เลยว่าจะไปที่โรงพยาบาล General Hospital ที่เราเคยเป็นปีหกที่นั่นนะคะ เห็นแดดอย่างนี้แต่ว่าคือไม่ร้อนเลยนะ อากาศเย็นฉ่ำๆ นี่ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่จงชานลู่นะคะ นี่จะดูข้างๆของสวนคือแบบเป็น feel แบบว่าต้นสนเยอะๆ แล้วก็ความเย็นฉ่ำมันแบบเย็นออกมาโดนฉันตรงนี้เลยอะในอนุบาลภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยวเฉวย เสี่ยวที่แปลว่าเล็กเฉวยที่แปลว่าเรียน <coughs> นี่ตอนนี้เราได้รถใหม่นะคะ ใช้ไรกว่าเดิม ตอนแรกว่าจะเข้าไปเดินดูโรงพยาบาลด้วยเพราะว่า มันไม่เหมือนที่ไทยเลย และโรงพยาบาล General Hospital ของฉันเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ไม่เหมือนโรงพยาบาลอื่นเลย คือเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลฉันอะเป็นโรงพยาบาลที่มีสวน น้ำตก อันใหญ่ๆอยู่ในโรงพยาบาล คือพอไปอยู่ที่ไทยอะรู้เลยว่าวอร์ดที่เนี่ยกับที่ไทยอะไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ประชากรเขาเยอะคนไข้เขาเยอะมั้งก็เลยแบบ อย่างที่ไทยจะเป็นแบบว่า med ชาย med หญิงอะไรอย่างเงี้ย หรือ med ชายสองชั้น med หญิงสองชั้น แต่ที่เนี่ยคือเป็น med ชั้นนี้เป็น med respi ชั้นนี้เป็น med จี ไอ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใน subspace เนี่ยก็จะมีพันชั้นหนึ่งเลย ถามชาม จริงๆโซนโรงพยาบาลนี้ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องไปเซ็นเซอร์เยอะ แต่ว่านี่เองด้านขวานี้โรงพยาบาลฉัน เอ๊ะเป็นไงเฉิงเหรินมินิยวน feel เกาหลีเกาใจปะแล้วก็จะมี อี อาร์ อยู่ไหนวะไม่รู้ <laughs> เป็น Excel ภาษาอะไรไม่รู้ว่า อี อาร์ อยู่ไหน แต่รู้แค่ว่าบ้านฉันตอนสมัยฝึกก็คืออยู่ตรงนู้นฟริง อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเลย ตอนแรกอะตอนแรกไอ้ตรงที่ว่างๆตรงเนี้ยมันเป็นตึกเว้ย มันเป็นตึก อ้าว ตึกอาจารย์เดิมก็ยังอยู่นี่หว่า <laughs> รถติดเหมือนกันนะเนี่ยถนนนี้ เดี๋ยวกลับไปจงชานลู่ดีกว่า เช้าๆฉันก็จะรถมาจอดตรงนี้แหละข้างหน้า แล้วก็ เข้าไปฟังเขาเจียวปานสักหน่อย แล้วก็กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านประมาณเก้าโมงกลับมานอนกลับมาอ่านหนังสือเตรียมสอบ เอ็น แอล อะไรอย่างงี้ ตอนแรกว่าจะเข้าไปแต่ว่าไม่ได้เอาแมสมา ด้วยความที่แบบเราอยู่ที่พักใกล้หอใกล้ที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องย้ายมาอยู่แถวนี้ซึ่งไกลจากมหาลัยเรามากเลยนะ แต่ก็ยอมย้ายมา เดินจากบ้านห้านาทีถึงดีกว่า ยิ่งวันหิมะตกเงี้ยยิ่งอากาศหนาวมากๆอย่างเงี้ยมันไม่น่าขับรถอะหิมะตกในถนนโคตรลื่นแบบเหมือนขับรถอยู่บนพื้นน้ำแข็งอะแก แต่ด้วยความแย่ของฉันก็คือมีอยู่วันหนึ่งเว้ยฉันขึ้นไปส่งเอกสารลากลับไทยไปสอบกับกับอาจารย์ที่เป็นคนคุมนักเรียนต่างชาติที่นี่ ที่โรงพยาบาลนี้ก็เป็น feel อาจารย์ที่ปรึกษา เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วคนอื่นล่ะตอนนั้นที่มันมี conflict กันอยู่ก็คือฉันก็เลยพูดว่าฉันก็เลย แกล้งบอกอาจารย์ว่า คนอื่นยังไม่เห็นเลยนะคะอาจารย์ <laughs> วันนี้ยังไม่เห็นเขาเลยนะคะอาจารย์ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะยังไม่ได้เจอเลยเขาถามอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่ได้มาโรงพยาบาลเหรอคืออย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลนี้มันมามันมามันไม่มาก็ได้อะอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่ได้มาเหรอเพื่อนไม่มากันเหรออืมไม่รู้อะค่ะอาจารย์หนูไม่เห็นเลยว้ายอย่าชนนะอาจารย์ก็เลยเรียกทุกคนมา ให้มาเข้าพบทุกคนก็เลยต้องมา <laughs> ขับรถจากมหาลัยนู่นน่ะกี่ประมาณแบบเจ็ดแปดสถานี subway ด้วยนะไม่ใช่สถานีรถเมล์ ถ้าสถานีถ้าสถานีรถเมล์ก็คูณสองคูณสามเข้าไปดู ต้องมาถึงเนี่ยตรงนี้ท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆกูก็ร้ายเหมือนกันนะ <laughs> I forget the names now I'm so very tame now never be the same now now เหมือนฉันมาจีนเพื่อมาขับรถเล่นเลยวะ <laughs> แต่มาคิดถึงจริงนะ ตอนยังไม่ได้นอนนะหลังจากกลับจากโรงพยาบาลตอนเช้าฉันก็จะขับรถเย็นๆฉันก็จะขี่รถเนี้ยมาพร้อมกับบรรยากาศอากาศเย็นๆมาซื้อแปดห้า ซื้อน้ำแก้วหนึ่งซื้อขนมกินเล่นเค้กอะไรเงี้ย แล้วก็ เอามานั่งกินเล่นข้างบน ไม่อยู่แล้วอ่า จริงๆตรงนั้นอะข้างๆ เค เอฟ ซี เป็นแปดห้าแต่ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้กูอยู่ตรงลานที่มีแปดห้า
มีไหม
ไม่มี <laughs> อย่าเพิ่งดีใจ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าที่อื่นๆจริงๆรอบๆนี้ก็จะเป็นแบบที่พักอาศัยอะไรกันหมดแล้ว มันเหมือนแบบเขาจะมีแบบห้าง เขาจะวางแผนให้แบบมีห้าง มี สวนสาธารณะอะไรแบบว่าใกล้ๆ ใกล้ๆบ้านหมู่บ้านอะไรเงี้ย คือมันดีมากเลยฉันว่านะ คือเขาให้ความสำคัญกับทางม้าลายมากนะที่เนี่ย นี่นะคะทุกคนห้างเวนิส ข้างในนั้นมันจะมีความ มันจะมีการจัดอะไรที่แบบเหมือนเวนิสมาก I love it นี่ตอนนี้ก็กำลังมากันที่ร้านที่ฉันเคยมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะแต่งบ้านด้วยของจากร้านนี้
feel ไอ้นี่หรออีเกียอะไรงี้ปะ
ใช่ ของมันมินิมอลน่ารักมาก และร้านมันยังอยู่หลังจากผ่านไปห้าปีฟรา อุ้ยดูของมันน่ารักมาก มันเป็นของแบบอาบนงอาบน้ำของบ้านแต่งบ้านอะไรเงี้ยนี่ก้านหมา
อันละยี่สิบเก้าจุดเก้า
มึงซื้อมาเท่าไหร่
สามสิบไม่ต่างกัน
เอาเลย จริงปะเนี่ย
จริง นวดแล้วโคตรสบายหัว
จริงฟินมากอ่ะ
อันนี้ก็
ซื้อไปฝาก เอฟ ซี ดีไหม
ใครอยากได้
นี่แหละกัวซาที่เขาบอก
ใช่คุณพี่ เปิดใจไหมคะ
ไม่เปิด พี่เชื่อแต่คำว่าไฮฟูเท่านั้น ใครมาบอกว่าเครื่องยกกระชับใดไม่ใช่ไฮฟูนี่ถามเลย แล้วมันเป็นทฤษฎีอะไร มันใช้หลักการอะไร ถ้ามันจะไม่ใช่ไฮฟู ช็อตเหรอ
มันเป็นการผลักวิตามินเข้าเซลล์ผิวค่ะคุณพี่ มันทำให้หน้าเรากระจ่างใสเพราะว่าเอ่อการที่เราถูอย่างเงี้ยมันจะทำให้วิตามินในครีมเนี่ยสามารถเข้าซึมเข้าไป
อ่า
ทำให้ผิวมันกระจ่างใสเร็วขึ้น
แต่พี่อยากให้มันยกกระชับนี่ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้อยู่ค่ะ ช่วยได้บ้างนิดหน่อยใช่ไหม ช่วยได้ไหมกูบอกว่าช่วยได้ไว้ก่อน เป็นหินจากภูเขาไฟเห็นไหมคะ
อ่า
มันก็เลยเป็นสีดำอย่างนี้
อ่า อุ้ยแต่เขาทำให้เป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะคุณพี่
มันมีหลายแร่ธาตุค่ะว่าภูเขาไฟเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิดมาก สีชมพูก็มีเห็นไหมคะ มันมาจากบ่อน้ำพุร้อนข้างๆภูเขาไฟ
ซื้อค่ะ
เฮ้ยกูก็เป็นเซลล์ได้นี่หว่า
จริง เป็นเซลล์มีวอ
โดนฟ้องค่ะ โดนยึด อุ้ยมีแบบหัวแยกด้วย
อุ้ยชอบแบบหัวแฉกอะ เอาหัวแฉกดีกว่าเก๋กว่าตั้งเยอะ แล้วหัวแฉกมันเอาไปทำอะไรตรงไหนวะ
ตรงนี้มันไง
ฮะจริงด้วยแต่ฉันซื้อให้ เอฟ ซี หน่อยฉันไปคิดคำถามก่อน ในการร่วมสนุกกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นป๊อปขึ้นมา ตอนนี้แหละ
เดี๋ยวตะกร้ามากัน เป็นคำถามทางการแพทย์ด้วยนะ
ซึ่งจะมีแต่แพทย์เท่านั้นที่ตอบได้หรอไม่
เดี๋ยวเอา เอ็ม อี คิว มาถาม
<laughs> เออจง ถ้าเจอชาย อายุวัยกลางคนนอนหมดสติ คอลแลปส์ลงไป
เอาอีก
<laughs> สิ่งแรกที่ท่านจะทำคืออะไร <laughs> หมายถึงกูถามมึงอยู่
กูก็เลยหนีมึงไง
ฉันจำได้ฉันซื้อกรรไกรตัดขนจมูกจากร้านนี้นี่แหละบอกที่ไทยก็มี จะเอาไม่เอาอะซื้อมาฝากด้วยความคิดถึง อยากซื้อมาฝาก อุ๊ย เป็น stand ของโทรศัพท์ จริงๆแล้วมันดูเก่ามาก
ไหนลองขายสิ ขายสิคะ
เอานิ้วขูดทีนึง แค่นี้มันก็ต้องการอันใหม่ละ เป็นการเพิ่ม demand เฮ้ยมันตาอู่เจออยู่นะ 三三零零四二六四有吗？没有啊，没事。
您这边扫码注册一下，可以送个袋子。
อ๋อ好แนวตั้งตั้งจากกับพิโล
เอ้ามันกลับอ่ะ
หน้ากูเหรอ ถ้าหน้ากูเป็นสิวทำไงอะ
ไม่เอาหรอกจะบ้าเหรอ น่ารักและลานตามากมากมาก
จริงร้านมันใหญ่มาก นี่คืออะไรอะการ์ดเกมกูอยากเล่นไพ่อะ
เออซื้อเร็วซื้อไปเล่นวันนี้
กูไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน
กูเห็นที่ไหนวะ
กูไม่เคยซื้อเลย
กูเห็นอยู่เรือไทยก็มี
ปกติมันซื้อแบบตามร้านข้างถนนปะ
ซื้อตาเออ
And this is นี่เราดู นี่ไงรถไฟ ปกติมันจะเป็นทางรถไฟเนี่ยคาดผ่านข้างบนนี้แหละ แต่เขาถมละ เป้าหมีควา นี่เรียนเป็นคำว่าจงชาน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 ลายมันเก๋มากพอมาอยู่รวมๆกันอะ อ่ะไปโน่นแล้วเพื่อนกู เอ้ยนี่เติมต้องหมอ
哎，你等等我。
我喜欢你的眼睛，你的睫毛，你的冷傲。
ซึ่งเป็นหนังที่เก่ามาก คนที่บอกว่ากูดูเรื่องอื่นไปตั้งสิบสิบเรื่องแล้วค่ะมึงยังอยู่เรื่องเดิมอีกเหรอง่ายดี
นี่ไงอันนี้ก็ปลาหมึก
โอ้ยปลาหมึก แล้วเขาทำยังไงอ่ะเป็นปลาหมึกหางหนูเหมือนกันเลยปลาหมึกที่ฉาบปูนปลาหมึกที่ฉาบปูนฉันเย่า这个两个多少钱怎么卖啊要这个一个
นี่ไงเขาเอาฉาบ อีเฟอร์ใช่ไหม
要一份 <laughs> โอ้มึงแดกเอาอิ่มเลยนะนี่เราจะอวดทุกคนว่าเราอยู่เมืองในกันกับเติ้งหลุนด้วย
ใช
เราเคยเจ่อเขาในลิฟต์ที่เป็นป้ายเราชอบก็เลยถ่ายมา
ขายขายนมมากตอนนั้นโฆษณานม
ใช่โฆษณานมแล้วบอกว่าถ่ายไว้แล้วตอนนั้นไปคนเดียวเลยนะไม่บอกเพื่อนว่าชอบกูไม่รู้จักเขา
คุณจะรู้จักเขาไหม หรอ
ตอนนั้นไม่รู้จักเขาไม่รู้เขาเป็นใครแต่รู้สึกว่าชอบผู้ชายคนนี้ก็เลยถ่ายไว้เผื่อเจอแบบเผื่อเจอมึงจะได้ถามพอมาถามปุ๊บมึงก็เลยบอกว่าชอบเหมือนกัน <laughs> แล้วมึงก็เลยบอกว่ากูเล็บหรืออะไรเหมือนเขานะ
นิ้วเหมือน
นิ้วเหมือนไงล่ะแต่ว่าถ้าซื้อถ้าเขาจะซื้อแหวนแต่งงานมาเซอร์ไพรส์กูเขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเขาสามารถใช้นิ้วตัวเองวัดได้เลยเป็นไงล่ะความง่าย
ผมมโนคือคนของเพื่อนฉัน
ของกูอะอีเมล
กูมันอันเล็กไง
ว้าว
ฮ่าฮ่า
ว้าวเราควรหาที่นั่งกินไหมวะไปยืนกินนั่งข้างๆโคโค่ปะ
ไม่อยากกินโคไฮโคโค่สั่งโคปะล่ะ
อยากกินร้านอื่นบ้างอะที่มันแบบเกิดขึ้นมา
มันอร่อยทุกร้านอ่ะมึง
กูหิว
เราไปดู เราไปดูซอสลุงปลาแล้วเราก็ซื้อกลับไทยไปทำ
ไม่เอา
ขี้เกียจ
มันยำ
เมื่อกี้น้ำลายหรือน้ำซอสนะ
น้ำลายหยดเหรอ
น้ำลายหยดเหมือนหมาเลย โอ้ ชิ้นใหญ่มาก อุ้ยน้ำลายหยดของจริง คอย คอย
นี่เรามาอยู่กันที่ร้าน
ชากี
อุ๊ยหมายถึงร้านชื่อนี้เหรอ
ไม่ถึงกี
ตอนนี้
แย่มาก
เราอยู่ร้านฉาจี้นะคะทุกคน
วิดีโอตัวแรกก็คือ สั่งเมนูแรก <laughs> ที่มันขึ้นมา
เออ อ๋อมึงสั่งเมนูแรกเหรอ กูสั่งเมนูที่กูรู้จักคำ
สั่งอะไรไป
ชิงชุน
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนตัวชิงอ่ะ กูอ่านตัวล่างกูเห็นเขาว่าอูเอ่อยุนหนาน แล้วกูนึกถึงไฮโยยุนหนานเตอตาหลีเป่าเลี้ยว
ชาจากที่ไหนสักที่ใช่ไหม
唱歌唱歌唱歌。谁谁做他又爱着他。那些年错过的大雨，那些年错过的爱情，好想告诉你，告诉你我没有忘记。那天晚上满天星星，平行时空下的约定，再一次相遇，我会紧紧抱着你，紧紧抱着你。 Perfect ยี่สิบสอง It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. Yeah.
We come a long way.
Yeah, we came a long way.
From where we began. Oh, I'll tell you all about it when I
See you again. When I see you again. Oh, oh,
ชอบ
See you again. Oh, oh, when I see you again.
你让我看见干枯沙漠开出花一朵，
是你让我想要每天为你写一首情歌，
用最浪漫的附和，
你也轻轻的附和我们的选择。
是你让我的世界从那刻变成粉红色。
是你让我的生活从此都只有你陪啊。
爱有心事来的歌，
我是米开朗基罗，
用心这
最幸福的
风格。
<laughs> 七十年，爱情有点甜。
อุ้ยถ้าร้องแบบไม่มีทำนองมันต้องอุบาทมาก
คือตอนนี้ข้างนอกก็คือไม่ได้มีเสียงเพลง แต่ว่าคนข้างนอกได้เราได้ยินเราสุดๆ เฮ้ยม่านม่านคอฟฟี่มันก็ยังเปิดอยู่นี่นะ คนสัวจังอาย เวลาเพื่อนอินเดียถามฉันว่าเป็นยังไงบ้างเสียจวงตอนนี้ ฉันจะตอบว่า it 发展 a lot แปลว่ามันก็พัฒนามาเยอะมาก ฉันไปด้วย ฉันไปด้วย
关锁成功，请带好随。
关锁成功，请带好随身物品。随身物品。